แต่ละวัน แต่ละปี แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอคงไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนกับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอคนที่เหมือนกับเธอคงไม่มี ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
ย รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป เธอไม่ขอ เธอไม่ถาม ไม่เรียกไม่ร้องอะไรสักที
เธอไม่รู้ว่ามี อยู่จริงตรงนี้
ความรักที่ไม่ต้องการให้ตอบแทน
ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณพัฒน์โมกิมนะคะ มาจากชัยนาทนะคะ วันนี้มาอบรมการตัดต่อวิดีโอ ก็จะได้ความรู้นะคะ เอาไปทำสื่อการสอนให้เด็กนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะกิตาพรกินสระค่ะจากชัยนาทวันนี้มาอบรมการตัดต่อวิดีโอที่ราชภัฏนครสวรรค์นะคะ ก็กะว่าตั้งใจจะเอาความรู้ที่ได้รับในวันนี้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอสำหรับโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ รัตดาเพชรสังฆาจากพระบางวิทยาค่ะ ที่มาวันนี้ก็อยากเพิ่มความรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญาบัวทองนะคะ มาจากโรงเรียนตะคอวิทยาค่ะ มีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้โรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ ได้มีการจัดอบรมการตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับความรู้เป็นอย่างดีอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ มงคลจันทิบาลอาจารย์คณะครุศาสตร์ครับ ได้รับความรู้และก็ประสบการณ์เป็นอย่างมากที่มาอบรมตัดต่อวิดีโอในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนภดลแข่งกานานะครับสำหรับการอบรมในวันนี้สนุกมากๆครับ วิทยากรและก็สตาฟทุกคนน่ารักครับใจดี โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ทำเว็บไซต์ แล้วก็ความรู้ในวันนี้สามารถนำไปใช้ร่วมกับการทำเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนมากครับ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านใหม่หนองยางนะคะตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุวรักษาบุรีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มาได้มาอบรมวันนี้ประทับใจมากค่ะ กลับไปจะไปทำวิดีโอจบของป.6 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ผมวันนี้เข้ารับการอบรมที่ราชภัฏเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ อยากจะได้ ประสบการณ์เอาประสบการณ์ไปใช้ที่บ้านเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับณัฐพงษ์ชัยเรืองครับจากลาซานชลวีนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาอบรมนะครับ เพื่อนำความรู้ไปสอนเด็กนักเรียนในระดับชั้นต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ธนกร ธนนันทรครับ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ วันนี้ได้มาโอกาส ร่วมอบรมกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนาะ เป็นโครงการที่ดีครับขอบคุณมาก อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวลัยลักษณ์ปิยะตระกูลเลิศจากโรงเรียนตะคอพิทยานะคะ วันนี้ได้มาอบรมตัดต่อวิดีโอที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะมีความเป็นดีเป็นยินดีเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าได้ก็จะได้รับมอบหมายนะคะอันนี้คือเป็นการเพิ่มความรู้เพิ่มเติม ก็ขอบคุณค่ะ
เจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอคนที่เหมือนกับเธอคงไม่มี ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
ย รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป เธอไม่ขอ เธอไม่ถาม ไม่เรียกไม่ร้องอะไรสักที
เธอไม่รู้ว่ามีอยู่จริงตรงนี้
ความรักที่ไม่ต้องการให้ตอบแทน
ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตา
ย
ไม่เห็นใคร